สายลมมาผ่านตองทั้งใบตองกะคุลน หน้าหนาวมาฮอดแล้วสายฝนส่ำกะสั่งลากราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวลมพัดมาไว้ว่อยสีเข้าสู่ห้วงออกพรรษาลาพระเจ้าช่วงนี้ก็มีงานมีเทศกาลบุญกฐินหมอลำก็มีคิวงานได้ออกไปทั่วสร้างผลงานให้ เฮาได้เบิ่งกันทุกคณะก็แสดงความยินดีกับแพรวพราวแสงทองและบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้ทายาทคนที่สองเป็นน้องของนาริตะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแพรวพราวแสงทองก็ไลฟ์สดเนื่องในวันเกิดของน้องนาริตะเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ในไลฟ์สดแพรวพราวแสงทองก็ได้โชว์โฉนดที่ดินที่มี สิบห้า ไร่มูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทติดถนนหลักสี่เลนแพรวพราวแสงทองก็บอกว่าที่ดินแปลงนี้ได้เตรียมไว้ให้น้องนาริตะต่อไปในอนาคตและก็บอกว่าเป็นบารมีของน้องนาริตะที่หลังจากมีน้องนาริตะแล้วแฟนๆ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนตลอดโดยเฉพาะในไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของนาริตะถ้าบารมีของพ่อของแม่เองก็คงสิบ่ได้ขนาดนั้นและแพรวพราวแสงทองก็ได้โชว์ผลตรวจปรากฏว่าผลการตรวจเป็นสองขีดสร้างความดีใจแก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็บอกว่าในอนาคตก็สิปั้นให้เป็นหมอลำคือพ่อคือแม่ก็เป็นคู่ฮักต่างวัยที่ปังที่สุดฮิตที่สุดและรวยที่สุดบ่ว่าเฮ็ดด้านธุรกิจหรือในวงการบันเทิงแม้สิต่างวัยกันแต่ก็บ่ได้เป็นปัญหาใช้ชีวิตกันได้อย่างลงตัวก็แสดงความยินดีกับ แพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในการได้ทายาทคนที่สองและต่อไปก็คือสิเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่ชื่อเสียงโด่งดังคือพ่อคือแม่ได้มาสร้างผลงานโชว์ศิลปะวัฒนธรรมด้านหมอลำให้เฮาได้เบิ่งกันอีกต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ